สวัสดีครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ้ง นี่ครับ การลากสายน้ำหยดครับ โดยรถไถน้อย24ครับนี่ต้องตอกเหล็กก่อนครับ นี่ ตอกเหล็กเบรกก่อนปึ๊บ เราก็เอารถไถน้อย24แดงครับลากไป ใส่เบิ้งสายสิ่งมาครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นสร้างนี่ครับ พูดอะ สายสิ่ง บอกน้องรอมึง วิธีการ ลากสายน้ำหยด มันซื้อลองอ่อยเป๊ะเลย <laughs> เหยียบจังเดี๋ยววะ ซื้อได้ก็เหรอครับพี่น้องครับถล่มมาเอาเขาเดียวครับ มูลปุ้ย มันซื้อในช่วงนี้แล้วถ้ามีพายุแบบว่าล้มหมกกุดมั่งเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวจัดเลี้ยงไม่ก็เหรอครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธี ถ้าบ่มีลมก็บ่เป็นหยังครับ ตรงเลยเขาก็ละ นี่ครับเอาตรงน้ำหยดเซ่หลังรถ ก็ลากกัน นี่ครับ ง่ายๆ เพลงไหนยังไม่ซื้อลองโก้เนี่ย
ฮะ
สายน้ำหยดเนี่ยซื้อลองโก้เป๊ะเลยเนี่ย
แล้วซื้อมาซื้อแล้ว
<laughs> ตอนนั้นกูทั้งบุญ กูทั้งบุญไปสุดบุญตอนใหญ่ใหญ่พี่ไปทั้งบุญเนาะ
ก็เตะเขาแล้ว เขาน้ำก้อเขาเองนี่ล่ะ
เดี๋ยว
หูน้ำ นี่เห็น พายเขามาเฮ็ดเนี่ยว่าก้อนหนึ่งก้อนสองหูน้ำเนี่ย คนมากู้คนมาหยายเมื่อวานจะไปไทยแล้ว
นี่คือคนงานครับคนงานของไรนันต้นนัตพลนะครับ บ้านหนองแซงครับต้นใหญ่ๆครับ อ้าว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  สิ่งนี้เลยแล้ว ต้องลงครับนี่ครับลง เอาเหล็ก มาตอก
ว่าท่ายก็เท่ากันสั้นบางยาวบางหัวเอา
นั่นละ ให้มันก็สวยเนาะ แหลมเขาเนาะให้เนาะ
เขาเห็นแต่กี้รู้ทำไมแล้ว
เหล็กครับ นี่ เหล็กตัวนี้มาตอก
แล้วช้าก็ว่าช้าแล้วไหวก็หาว่าไหวนี่เบิ่งว่าแม่
<laughs> พูดได้ว่าหรอนะ
เป็นอะไรแล้ว
ตอกไปก่อน ซื้อมาใส่ทีละสองโกงสามโกงรถใหญ่ทีละสามเส้นรถมาตรงเขาเนาะ ถ้าใส่ทีละเส้นมันตรงดี
แต่แล้วจะกูนะกูย้ายไว้ผมไม่ได้
<laughs> อ๋อถอยหลังแห้งเลยนะ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วตะไลตะไลตะไลมาแล้วครับ เจ้าผมหมอเสลากครับทีละสองเส้น ยังได้กับบ่ตรงมาได้ก็ผมต้องได้เคลียร์ก็ละ นี่เพิ่นเอารถไถลากครับรถไถเป็นไร ไอ้คันครับ โอ้ยเดี๋ยวก็แล้วแต่ก็บ่เป็นหยังครับอ้อยต่อครับบ่ได้ใช่ปัญหาครับ หยดถึกซื้อได้ก็ได้เขาครับเพราะว่าอ้อยต่อนี่ หากมันไปไกลแล้วครับ หยดใส่หม่องใดก็งามคือเก่าครับ ไว้กลางร่องก็งามคือเก่า ไว้ร่อง ระหว่างร่องก็งาม ใช่ล่ะ ไถเสียบ่นะ แม่งรถไถก็บ่เห็นว่านะพี่น้องเอ้ยมืดตึบเลย มันย้อนแสงพี่น้องเอ้ยพู้นล่ะ ได้ยกล้อพร้อมเลย โอ้แสนหยดมา เป็นตาสิวะ โอ้มันคือหนาดีแท้วะเส้นบักงี้เลย โอ้ย่างดีด้วยนะ ยี่ห้อหยังวะ วางครั้งเดียวครับไม่เอาออกครับจนตัดอ้อยครับค่อยออกครั้งเดียวเลยครับทีเดียวเลย ส่งคนนี้ก็ค้อนอ้อยแห้งก็ น้ำแห้งอ้อยเหี่ยวก็หดบัดอ่ะ มันงามไปเสียเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งจม มาแล้ว เหล็กสีมีสองตัวครับ ตัวหนึ่งก็สีต่อข้างบนตัวหนึ่ง สีต่อข้างนี้ ถอนออกเลย ก็นะเอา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  ตามรถผมนะซาเล้งผมอ่ะ โอ้โหผลนั่นน่ะ <laughs> เลี้ยงแต่ว่า
เอาไปคุณนะคะจะได้โอ้เท่าก็เท่ากันแล้ว
<laughs>
มองเห็นอะไรพวก
ต่อไปเลยครับ เอา สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ